ดงออกคนที่นิ่งเฉยนะคะ รักคุณหรือเปล่า เรามาดูกันนะคะ เป็นใครบ้างนะคะ เรามาตอบให้ไพ่ตอบคำถามแล้วกันนะคะ ขอดูไพ่ใบแรก ว้าว ไพ่ใบแรกคือ Knight of Swords นะ ถ้าหากคุณเคยมีประเด็นด้วยกัน ที่เขานิ่งเงียบหรือหายไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เรามาดูต่อนะ Knight of Swords ธาตุลมไม่ถึงถึงกรุงคนที่เคยเดินหันหลัง คนที่ออกจากชีวิตคุณไป คนที่ดูเหมือนไม่แคร์และไม่ใส่ใจคุณ เป็นคนนั้นหรือเปล่าที่คุณโหยหา ที่คุณนึกถึงนะคะ ว่าเขารักคุณไหมอยู่ดีๆทำไมถึงทิ้ง อยู่ดีๆทำไมถึงไม่แคร์ อยู่ดีๆทำไมถึงไม่ contact อยู่ดีๆทำไมถึงไม่ใส่ใจและไม่ดูแลเราว่างั้นนะจ๊ะ เรามาดูไพ่ใบต่อไปนะจ๊ะว่าท่านอยากสื่ออะไรนะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ Eight of Wands ธาตุไฟนะคะ ถ้าคุณรอการติดต่อรอการ contact จากเขานะคะ รอนิดหนึ่งเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ จะมีข่าวสารดีๆส่งมาให้คุณแน่นอน ลองรอดู ถ้าถามใจตัวเองก่อนนะคะ ว่ายังอยากรอเขาอยู่หรือเปล่านะคะ ขอดูไพ่ใบต่อไปเลยจ้ะ รักครั้งนี้สองเราจะเป็นเช่นไรนะคะ โอ้ Two of Wands ธาตุไฟ ถ้าคุณดีลกับคนที่อยู่ถิ่นแดนไกลคนต่างจังหวัดคนต่างชาติ หรือคนที่ต้องใช้ระยะเวลาในการ contact ผ่านสื่อออนไลน์เป็นหลักนะคะ มาถูกทางแล้วจ้ะ ดูสิเขาจะ take action อย่างไร เขาคิดถึงและโหยหาคุณอยู่นะ ขอดูต่อนะจ๊ะไพ่จะบอกอะไรอีก คุณเป็นคู่ที่มีอะไรที่แตกต่างแต่ลงตัว มักมีประเด็นมักมีปัญหา มีความขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆ แต่เราสองคนยังรักและโหยหากันอยู่นะคะไพ่ขึ้นประมาณนี้นะจ๊ะ เรามาดู รักสองเราแตกต่างแต่ลงตัวมีประเด็นไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่าไพ่ขึ้น Strength เนี่ยมีข้อแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ different แตกต่างแต่ลงตัว แต่เรามาดูกันนะคะว่าท้ายที่สุดจะจบอย่างไร เขาจะ take action อย่างไร เรามาดูกันนะคะไพ่ชี้แนะให้กับทุกคนนะ ขอจับเป็นตัวแทนจับให้กับทุกคนสามใบเลยจ้านะคะ ขอดูหน่อยนะจ๊ะ การใต้สำรับนะคะขึ้นมา ใต้สำรับของเรา Queen of Cup ใต้สำรับขึ้นมา รักสองเราเขาโหยหา คุณเขาคิดว่าคุณเป็นคู่นะคะ คู่รักที่ตามหานั่นเอง คุณจะให้โอกาสเขากลับมาไหม รักครั้งนี้เขายังโหยหา และยังอยากได้คุณเป็นคู่ แน่นอน confirm ใต้สำรับขึ้นมานะจ๊ะ ขอดูต่อนะคะว่าไพ่ที่จับขึ้นมาสามใบเป็นอย่างไรนะ Four of Swords ถ้าหากคุณมีประเด็นกันนะ รักสองเรามีการนิ่งการก็ไม่ได้ติดต่ออยู่ดีๆ ก็เงียบกริบไปเลยจ้ะ ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองอยู่ในช่วงคิดตรึกตรองว่าจะเอาไงต่อในความสัมพันธ์ถ้าใครมีในบทบทบาทนี้เรามาดูต่อนะ จะเป็นอย่างไรต่อนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกโห my god รักสองเรา Two of Cups เรารักกันสองเรารักกันแต่มีประเด็นลองหันหน้าคุยกันนะคะ รักสองเราลงตัวแน่นอน confirm ค่ะรักกันมากด้วยนะจ๊ะแต่มีประเด็นเรื่องใดไม่รู้นะคะ เรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะไพ่ใบนี้ Five of Wands ธาตุไฟนะคะ ถ้ามีประเด็นนะคะ ถ้าใครที่มีประเด็นกันเรื่องรักซ้อนหรือมีประเด็นเรื่องในการงาน มีประเด็นเรื่องใด ๆ ที่อยู่ดีๆก็หายหายออกจากชีวิตเราโดยไม่มีการบอกไม่มีการเตือนไม่มีเหตุผลอะไรใดทั้งสิ้นนะจ๊ะแต่นะคะ เขาจะทำยังไงใต้สำรับ อยากขอโอกาสเห็นไหม อยากขอโอกาสเราอ่ะ เขายังรักเราหรือเขาอาจจะทำอะไรผิดพลาด หรือไม่มีบุคคลที่สามหรือมีคนคบซ้อนหรือนะคะ อาจจะแบบ อ่อยอ่อยคนอื่นไปเรื่อย แต่เราจับได้นะคะ แต่ท้ายที่สุดเขาจะเลือกคุณ ส่วนคุณจะให้เขาไหมเห็นไหมให้โอกาสเขาไหมคะ รักสองเรานะคะ เราสองคนรักกันฉันอาจจะมีเผลอไผลไปบ้าง แต่แน่นอนเขาจะกลับมาขอโอกาสจากการนิ่งเงียบไปละ แล้วได้ตรึกตรองว่ามากลัวสูญเสียคุณในวันที่คุณ move on หรือกลัวสูญเสียคุณในวันที่คุณทำใจได้กลัวสูญสูญเสียคุณในวันที่คุณไม่ไม่ contact ใด ๆ หรือพร้อม move on แล้วก็ได้นะจ๊ะ แต่ถ้าคุณรอข่าวจากเขาว่าเขาจะติดต่อมาติดต่อมาแน่นอน ยังอยากได้โอกาสจากคุณนะ ถ้าหากคุณเคยเป็นคู่รักที่ มองตาแล้วรู้ใจนะคะ เขายังรักคุณเหมือนเดิม แต่อาจจะกลัวการใจเด็ดของคุณนั่นเองนะคะ ลองให้โอกาสดูถ้าคุณยังรักเขา แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันไม่ให้โอกาสกับใครที่ไม่ซื่อสัตย์หรือไม่ให้โอกาสกับใครที่ผิดพลาดไปผิดคุณผิดไหมคุณไม่ผิดค่ะ แต่นะคะ อยู่ที่ใช้ดุลวินิจวิเคราะห์ว่าไปต่อแล้วคุณมีความสุข แล้วพอ move on อันนี้เป็นสิ่งคุณตัดสินใจเลยค่ะ แต่ถ้าใครสนใจอยากปรึกษาด้านใดทักหาแม่หมอได้เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้ะ